So whatever you play, pay with Razer Gold.
ช่วงต้นๆนะครับ เท่าที่ดูคะแนนเพิ่มขึ้นมาเยอะ แปลว่าเราจะได้ของ เอ้ยชุด โอเค สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะกับช่องKappaBoi และใช่แล้วครับวันนี้ก็มีของใหม่มาอีกแล้ว ซึ่งจะเป็นทางด้านของ Baby Shark นะครับตอนนี้มีกล่องเยอะมากเลยนะโหกล่อง Lucky เต็มไปหมดเลยแบบ ไม่ว่าจะเป็นกล่อง Temporal Ninja นะครับ ใครที่ชอบสไตล์ Ninja นะครับ แต่ถ้าเกิดถามผมว่าชอบไหม มันเหมือนกับไอตัวหนึ่งใน Mortal Kombat ไม่แน่ใจเพื่อนๆรู้จักหรือเปล่าครับ เป็นหมวกแบบกลมๆอย่างเงี้ยแหละจำชื่อไม่ได้เหมือนกันแต่เหมือนกันมาก เฉยๆนะ ไม่ได้อะไรมากมาย แล้วก็จะมีกล่อง Lucky อีกหนึ่งอันนะครับ ที่เป็นของเก่านะ ดาวเซียฉลามน่ารักมากๆ แล้วก็พวกชุดต่างๆนานาของเก่า แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนเปิดไป 15 รอบเพื่อนๆจะได้การันตีหมวกนะครับ แล้วก็การันตีกระเป๋าเมื่อครบ 30 รอบ แล้วตัวกล่องคลาสสิกเองก็มีการ buff ชุด mage ทหารมาอีกด้วยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ พวกนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นหลักๆของเรา เพราะประเด็นหลักๆของเราก็คือกล่อง Baby Shark นะครับ มาในราคา 405 UC เท่านั้นต่อ 10 กล่องนะครับ ถือว่าโอเคนะ ค่อนข้างดีเลยนะครับ และส่วนชุดนั้นน่ารักมากๆ แต่เครื่องบินดู เก๋ดีนะ ซาเล้งก็โอเค กระทะเฉยๆ หมวกกันน็อกก็น่ารักดี กระเป๋าก็ใช้ได้ ที่ห้อยเฉยๆ ร่ม สโมก ได้สโมกก็ดูดี ถามว่าอยากได้อะไรมากที่สุดก็น่าจะเป็นชุดกับเครื่องบินเท่านั้นนะฮะ ที่เหลือก็เฉยๆ ถ้าได้นะ แต่เหมือน lucky จะไม่ reset แปลว่าเราไม่ได้นะครับ เนี่ยเพิ่งมีคนถามมาในคอมเมนต์นะครับว่าพี่แล้วพี่รู้ได้ไงว่าเราได้ของแล้วของมันจะออกช่วงไหนก็ดูจากสังเกตจากคะแนนเลยก็ได้ครับว่าเพิ่มหรือลดนะครับ ถ้าเกิดมันลดแปลว่าเราได้ของ แล้วพอลดเสร็จแล้วเราก็สังเกตจากคะแนนที่ลดออกมานะครับ ว่าลดแล้วแล้วมันเพิ่มมาอีกเท่าไหร่หลังจากที่มันลดลง มันก็ดูได้ อย่างเช่นเนี้ยมันเด้งมา 40 กว่า แปลว่าผมไม่ได้อะไรเลยนะ เนี่ย 46 เนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะครับ
และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ช่องทางเติมเกมสุดคุ้มกว่า100กว่าเกม นอกเหนือจากนี้ทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือแม้กระทั่ง Gift Voucher ก็ตาม เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางร้านเองก็ปลอดภัยแน่นอน เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้น และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Line @richmanshop หรือทางเว็บไซต์ richmanshop.com นะครับ
และก็ อันนี้ได้ อันนี้ได้ อันนี้ได้ช่วงปลายด้วย เพราะมัน reset ไปลึกมาก อันนี้น่าจะได้ช่วงปลาย นี่ไงช่วงปลายจริงๆด้วยเอ้ยเครื่องบินโอเคเป็นของที่เราอยากได้อยู่นะครับถือว่าดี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 แต่ไม่ใช่ชุดนะ ไม่ได้ไม่รีโอเครู้เรื่องอันนี้ไม่รีนะครับ รู้เรื่องรู้เรื่องรีไหมไม่รีโอเครู้เรื่อง <laughs> อันนั้นแบบจี โอเครอบนี้ต้องรีแล้วนะ โอเครีแล้วก็รีค่อนข้างลึกค่อนข้างช่วงต้นๆนะครับเท่าที่ดูคะแนนเพิ่มขึ้นมาเยอะแปลว่าเราจะได้ของ เอ้ยชุด โอเค ไม่ใช่ Baby Shark แต่ก็เป็นชุดที่ก็ดู บื้อๆดี โอเค โอเค โอเคอย่างน้อยเราก็ได้ชุดมานะ รวมๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับชุดนี้นะถือว่าน่ารักมากนะถือว่าน่ารักมาก แต่ตอนคลานนี่คือ หางมันโผล่หัวก็โผล่ด้วยเอาจริงๆเนียนไม่ได้อะเนี่ย สมมติเราแอบอยู่ในโพรงหญ้าใช่ไหมฮะเนี่ยหางมันโผล่ หางมันโอ้โหบะเอกเลย ก็ถือว่ากล่องไม่เกินนะผมว่ากล่องค่อนข้างที่จะคุ้มกับราคานะครับแล้วก็อยู่เพียงแค่25วันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะก็อย่าลืมไปไอ้นี่ด้วยนะลงคลิปฮาๆเกี่ยวกับ PUBG ใน ลิงก์ใน Facebook ด้วยนะครับเพราะว่าผมอยากจะทำ part ต่อไปเรื่อยๆนะผมว่ามันสนุกดีนะผมว่ามันสนุกดีสำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับถ้าเกิดเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้